ทั้งนั้นการภาวนาถ้าจิตของเราสงบแล้วอย่างอื่นไม่มีโอกาสได้จะแก้ไขได้ดอกเพราะอาตมาพิจารณาดูแล้วยากมากเลยยากมากเลยมีแต่การภาวนาเท่านั้นถึงจะล้างสันดานตรงนี้ออกได้ทั้งนั้นการภาวนาถ้าจิตของเราสงบแล้วถ้าจิตของเราสงบแล้วก็เราก็จะล้างออกได้ส่วนหนึ่งแล้วถ้าจิตของเรายิ่งสงบเรื่อยๆมันก็ล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆไปจนสุดท้ายจิตของเราก็ไม่ดูถูก ไม่เหยียดหยามคนไม่นินทาคนอื่นเนี่ยมันจะไปอย่างนั้นมันก็จะเกิดความสุขขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆกันดังนั้นการปฏิบัติธรรมเราต้องการพ้นทุกข์เราไม่ต้องการให้เกิดบางคนก็ไม่ต้องการให้เกิดอีกเพราะการเกิดนี่ลำบากมากโยมลำบากที่สุดเลยการเกิดเนี่ยบอกตรงไม่มีอะไรทุกข์เท่ากันที่ต้องเกิดอีกทั้งนั้นที่เราภาวนาเราไม่ต้องการเกิดเราก็พยายามดูจิตใจของเราให้มันเกิดภาวนาจะทำภาวนายังไงถึงไม่เกิดก็ดูที่ใจเราดูที่ใจปั๊บเราเห็นใจปั๊บเราก็จะรู้ว่าใจเราจะเกิดหรือไม่เกิดก็จะเข้าใจถ้าใจมันว่างเปล่าปั๊บมันก็ไม่เกิดถ้าใจมีนินทามีความโลภความโกรธความหลงมันก็ต้องเกิดมันก็ต้องเกิดของมันอยู่นั่นน่ะทั้งนั้นเราต้องแก้ไขของมันให้มันพ้นจากสภาวะจิตใจของเราออกไปให้พ้นไปงั้นถึงว่าอุบายการสอนธรรมที่อาตมาบอกนั้นเป็นการอุบายที่รู้สึกง่ายแล้วก็มันเป็นโอกาสที่ใครๆก็ทำได้ถ้าเพียงแต่ว่าบางคนทำแล้วไม่เคยสังเกตบางคนกินน้ำเย็นก็ไม่หลับตาสังเกตเลยลืมตานึกพุทโธไว้ก็ไม่สังเกตเลยน้ำเย็นไปตรงไหนก็ไม่สังเกตตามเลยสุดท้ายจิตของเราก็ไม่รวมลงไปทั้งนั้นการปฏิบัติธรรมเราต้องคิดว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยหลวงตาไปองค์เดียวเนี่ยอาตมาสะเทือนมากสะเทือนมากเลยเพราะว่าอาจารย์ไปแล้วและใครบ้างที่จะเป็นที่พึ่งของเรา มันไม่มีเลยนะมันไม่มีเลยเพราะหลักชัยของเราเสาใหญ่ของเราล้มไปแล้วพวกเราก็ตอนนี้ก็เวิงว้างกันนะฮะต่างคนก็นี่ไปอย่างน้อยก็ตอนนี้เราก็ยังมีอาจารย์สนองอีกองค์หนึ่งหลักชัยของเราพวกเราเกาะติดแน่นอยู่ก็พยายามดูว่าอาจารย์ท่านแสดงยังไงท่านคิดยังไงท่านทำยังไงก็พยายามดูนิสัยท่านแล้วก็พยายามศึกษา ในความรู้สึกของท่านไม่ใช่อยู่กับท่านมองท่านไม่เห็นมันไม่ถูก